อีก 5 วันนะครับ อายุก็จะครบ 2 เดือน วัยมันโกหกครับ เร็วมากเลย ไม่นานมานี้ ยังลุ้นกับแฟนอยู่เลยครับ ว่าคลอดออกมาจะเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ เหมือนว่าจะอ้วนเยอะไปด้วยครับ 6 กิโลแล้วยังไม่ถึง 2 เดือนเลย เรามีกิจวัตรประจำวันกันครับที่ทำกับลูกทุกวันนะครับ เด็กวัยนี้นะครับ จะมองเห็นสีแค่2สีครับ สีขาวสีดำ เราเลยมีภาพนี่ครับ ด้านนี้จะเป็น pattern ครับ abstract ครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นรูปพร้อมศัพท์ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนครับ อันนี้เราจะเล่นกับลูกทุกวันเลยครับ ฝึกสายตาครับ ฝึกการมองให้กับลูกครับ เล่นยังไงเรามาดูกัน ไม่ดูแล้ว
阿基，阿基。
นี่ครับ สังเกตครับ เขาจะมองตามครับ นี่ จะมองตามครับ ทำให้เด็กโฟกัสเป็นอย่างดีเลยครับ นี่ครับ ง่ายมากเลย เพื่อนๆที่ไม่มีภาพก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ใช้อะไรก็ได้ที่เป็นขาวดำครับ ทดแทนกันได้
阿 King，小脚丫，看这是小脚丫，嗯，小脚丫，
ฝึกศัพท์ตั้งแต่เด็กด้วยครับ
小脚丫
ลูกครึ่งจีนไทยนะครับ ต้องพูดจีนได้
，foot，
ต้องพูดอังกฤษได้ ต้องพูดไทยได้ครับ ฝึกมันตั้งแต่เด็กเนี่ยแหละ มันจะได้พูดไวๆนะครับ สนุกมากครับอันนี้ ฝึกศัพท์ให้กับตัวผมด้วย
菱形，
ภาษาจีนผมไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ แล้วก็ได้ฝึกสายตาให้กับลูกด้วย
菱形。
Night
夜晚，
กลางคืน
夜晚有星星、月亮。Night, night.
กลางคืน ต่อไปครับ Sun
太阳，
พระอาทิตย์
太阳，太阳。Sun。
เห็นไหมครับ Enjoy มากเลย Next one mouth
嘴巴，
ปาก mouth
嘴巴。
ปาก
嘿，梨子，
และการ์ดเนี่ยครับเขาจะมีเป็นเซตเลยเนาะ ม
梨
ี
子，梨子，
ตั้งแต่ เดือนแรกเลยครับ ถึง
嘿。
1 ปีเลย ของเล่นเซตนี้นะครับ เพื่อนภรรยาซื้อมาฝาก ตอนแรกผมไม่ได้สนใจอะไรกับมันเลย คิดว่า <laughs> มันไม่น่าช่วยได้ แต่พอมาลองจริง ดีครับ ดีมากเลย เวลาลูกงองแงงองแงเนี่ยครับ เอามา ถือไว้ข้างหน้าลูกเนี่ยครับ ทำให้เขาโฟกัสมาที่การ์ด แล้วก็จะเงียบลงสงบลงครับ อย่าง pattern นี้ นี่ อันนี้เอาไว้เวลากล่อมนอนครับ เพราะดูแล้วมันจะงง <laughs> ดูแล้วมันจะมึนหัว
梨子，pear，梨子。
ลูกแพร กิจวัตรนะครับ ที่ทำกันเป็นประจำเลยครับ วันละ2รอบก็คือ ไล่ลมนะครับ ไล่ลมออกจากท้องครับ ลูกเวลากินนมเนี่ยครับ มันก็จะมีลมเนาะ ถ้าลมเยอะก็จะไม่สบายท้องครับ อันนี้เป็นเอ็กซ์ไซส์ที่ คุณหมอนะครับ เขาสอนมา ก็เลยมาทำกันทุกวันครับ มาดูว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ
First step，
นี่ครับ เอามือ
一
ลูบขึ้นลูบลงครับ
二三四
8 ครั้งครับ
五六七八，二
8 เซตครับ
二三四五六七
ลูบลง 8 ครั้งแบบนี้ครับ
三。
8 รอบทั้งหมดเป็นอัน จบท่าครับ ลูกก็จะสนุกมากครับ ลูกจะเพลินมาก เวลา ลูกเนี่ยครับได้ โดนมือเมียผมเนี่ยครับจับท้องเนี่ยครับ ไม่รู้เป็นอะไรเนาะเขาจะรู้สึก happy มาก เขาจะอินมากเลยครับ ท่าถัดไปครับ นี่ครับ ลูบท้องนะครับ ตามเข็มนาฬิกาครับ เช่นเดียวกันครับ ทำ8ครั้ง 8 รอบ เหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นการไล่ลมออกจากท้องนะครับ How was it? You like it? You enjoy it, right? I can't tell. I can't tell by your face. You enjoy it, right? ท่าถัดไปเลย
嗯嗯嗯。
1 2 3 4 5 6 7 8 ทำแบบนี้ครับ ด้านหนึ่งนะครับ 8 ครั้ง 8 รอบครับ อันนี้เป็นเหมือนกับท่าบริหารกล้ามท้องเลยนะครับของผู้ใหญ่ แต่เนี่ยครับมันจะขับลมดีมากๆเลย เพราะมันจะเป็นการ บีบท้องช่วงนี้ครับ สำคัญนะครับ ไม่ต้องเร่งครับ ช้าๆครับ Enjoy, right? You like it, I know. ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะโตไวขนาดนี้ ตอนนี้เริ่มทำเสียงแล้วครับ เริ่มมีเสียงอ้อแอแอแล้วครับ วิ่งได้เมื่อไหร่ท่าทางจะต้องเหนื่อยกันเยอะเลย <laughs> ถัดไป
自行车。
นี่ครับ ท่าจักรยาน 8 ครั้ง ข้างละ 8 ครั้งเช่นเดียวกันครับ 8 รอบ สบายมากเลย ลูกจะมีชื่อ 2 ชื่อนะครับ ชื่อไทยกับชื่อจีนครับ ชื่อจีนชื่อว่าจูโบเฉินครับ ชื่อไทยชื่ออคิน นพสิทธิ์ชาญชัย ท่าถัดไปครับ นี่ครับ ผมไม่รู้มันท่าเรียกอะไรเนาะ เนี่ยครับ ม้วนแบบนี้ครับ ด้านล่าง 8 รอบ 8 ครั้งเหมือนกันครับ ทำครบทุกท่าจะช่วยไล่ลมขับลมให้กับท้องของลูกครับ ของผมจะทำกันก็ตอนเช้านะครับ แล้วก็ตอนเย็นครับ หัวค่ำหัวค่ำก็จะเริ่มทำกันละ แต่อย่า อันนี้แนะนำอย่าทำนะครับ ตอนเพิ่งทานนมเสร็จเนาะ <laughs> ทานนมเสร็จสักแป๊บหนึ่งเราค่อยทำครับ You like it, right? แล้วก็ท่าถัดไป นี่ครับ Huh? What? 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 What you say? อันนี้กำลังลุ้นกันอยู่นะครับ ว่าจะมีตา2ชั้นไหมครับ ตอนนี้มีอยู่แค่ชั้นเดียวครับ ก็สงสัยเหมือนกันว่าได้มาจากใคร เพราะว่าที่บ้านนี่2ชั้นกันหมดเลย หน้าก็เหมือนแม่ด้วยครับ แม่ก็มี2ชั้น ก็แอบหวังนะครับว่าอาจจะโผล่มาให้เห็นทีหลังครับ ตอนนี้เป็นชั้นเดียวไปก่อน
หา
จบแล้ว อันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีเวลาน้อยนะครับ You can show the This pose, the sitting down pose after drinking milk one. ปกติหลังดื่มนมใช่ไหมครับ ก็จะเอาพาดบ่าเนาะแล้วก็ตบหลังใช่ไหมครับ มีอีกท่าหนึ่งครับที่จะมาแนะนำครับ work มากๆเลย คือเอาลูกเนี่ยครับนั่งแบบนี้ครับ แล้วก็เอามือนะครับ ด้านหน้า จับ ประคองคอแบบนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งประคองคอด้านหลังนะครับ แล้วก็หมุนตัว <laughs> เห็นไหมครับ เลอทันทีเลย ช่วยเรื่องเลอครับ อันนี้สำหรับ พ่อแม่คนไหนนะครับ ที่ ไม่ค่อยถนัดเรื่องการพาดบ่านะครับ ใช้ท่านี้ก็ได้ เป็นอีกท่าหนึ่งที่ใช้กันประจำเลยครับ บ้านนี้ไม่ค่อยพาดบ่าเท่าไหร่ กินเสร็จแล้วก็จับนั่งทันทีเลย
看看。
จริงๆแล้วเพื่อนๆที่ไม่มีเวลานะครับ ใครที่ไม่มีเวลาทำครบทุกท่าเนี่ยครับ เอาแค่ท่านี้ท่าเดียวก็ได้ครับ เวลาไล่ลมนะครับ ท่านี้ บางทีต้องทำงานกันนะเนาะอาจจะไม่มีเวลา จริงๆ โควิดก็ไม่ถึงกับเลวร้ายมากนะครับ ทำให้ผมกับแฟนเนี่ยมีเวลาอยู่กับลูกเยอะมาก ซึ่งก่อนหน้านี้เราทำทัวร์กันครับทำทัวร์อยู่ที่เกาะลีเป๊ะ นึกภาพถ้า ลูกคลอดตอนปกตินี่คงไม่มีเวลามานั่งทำอย่างนี้แน่นอนครับ มันก็เลยมี ข้อดีนะครับของโควิดอยู่บ้าง อาจจะไม่เยอะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือทำให้ผมกับภรรยามีเวลาดูเจ้าตัวเล็กนี้ มากขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้นะครับ ยังไม่ได้ไป แจ้งเกิด ลูกชายที่กงสุลไทยที่เฉิงตูนี่เลยครับ ใบเกิดยังเป็นชื่อภาษาจีนอยู่ครับ พอไปแจ้งที่กงสุลก็จะเป็นภาษาจีนเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวค่อยกลับไป เปลี่ยนเป็นชื่อไทยตอนกลับไปที่ไทยครับ ซึ่ง เอกสารเยอะมากครับ ยังไม่ได้เตรียมตัวกันเลย <laughs> ไปแจ้งกงสุลที่นี่ ต้องให้ สถานทูตรับรองต้องแปลเอกสาร เยอะแยะมากมายครับ แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นครับ พอเดี๋ยวจะต้องทำพาสปอร์ตกัน เดี๋ยวพอคอนะครับ พอคอเริ่มแข็ง จะเริ่มทำพาสปอร์ตครับ เตรียมตัวบินกลับไปเยี่ยมอาม่าที่ประเทศไทย
Yeah.
Get down in the place to be. Forget your cares at the door, most definitely.